Ooh, baby. Pump, pump, pump it up. Ooh, baby. Don't make it stop, no.
สวัสดีค่ะ อิ๋วค่ะ คิดอย่างไรกับผู้ชายเจ้าชู้ จริงๆแล้วอิ๋วชอบนะคะ มีเสน่ห์ดี เสน่ห์ของอิ๋วเหรอคะ ก็เป็นตัวของตัวเองค่ะ แล้วก็ยิ้มง่าย ยิ้มเข้าไว้ค่ะ
The X Code ร่วมสนุกสุดซ่าท้าทายสายตากับการตามหา The X Code รหัสลับสุด sexy ของน้องอิ๋วได้เลย เพียงกดดอกจัน สามสามหกเก้าสี่ แล้วโทรออก กดหนึ่งถ้าคิดว่า X Code คือ สามสิบสี่ ยี่สิบสี่ สามสิบสาม กดสองถ้าคิดว่า X Code คือ สามสิบห้า ยี่สิบสี่ สามสิบสี่ ห้าท่านที่สายตาดีประจำสัปดาห์รับฟรี Allure Magazine ไปเลย พิเศษสำหรับลูกค้า True Move และ True Move H ลุ้นรับบัตรเติมเงินมูลค่า หนึ่งพัน บาท หนึ่งร้อย รางวัล iPhone ห้า สิบ เครื่อง และรางวัลใหญ่ ร่วมตะลุยเกาหลีกับสาวโรเกิลสิบ รางวัล ถ้าสายตาและความซ่าของคุณขั้นเทพจะรออะไร The X Code